มาแบบดูจริงจังนิดนึง พอเนื่องจากว่าช่วงนี้กำลังบ้าเห่อเล่นโรลเลอร์สเกต ตอนนี้คือคนก็เล่นเซิร์ฟสเก็ตกันเยอะใช่ป่ะ แต่เราก็เป็นสายแบบว่าสวยงามการแสดงและสายเต้นชะนีอย่างเราก็ต้องโรลเลอร์สเก็ตค่ะ ซึ่งมันก็จะมี หลายๆคนที่แบบว่า เอ๊ะ ถามว่าเฮ้ยยี่ห้อไหนดี แบบควรซื้ออันไหนเริ่มต้นหรืออะไรเงี้ยเผอิญว่าวันนี้เราอ่ะเพิ่งได้ตัวที่เราอยากได้มานานมาก เพิ่งมาถึงเมืองไทย แล้วก็แกะแล้วก็ลองเล่นไปแป๊บหนึ่ง เราก็เลยอยากแบบว่าทำเหมือนรีวิวสั้นๆ ว่าระหว่าง 2 ตัวฮอตฮิตอันเนี้ย อันไหนที่คิดว่าเหมาะแล้วก็แบบชอบอันไหนมากกว่าหรือว่าอันไหนอะที่เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้น ซึ่งเราจะมาพูดถึง 2 ตัวนี้ก็คือ Impala แล้วก็ Moxi นะคะ ตัว Impala อันนี้พูดไว้ก่อนเลยว่า <laughs> ยืมเพื่อนมา เพื่อนอะสั่งมาแล้วผิดไซส์แล้วนางใส่ไม่ได้มันแน่น ก็เลยโชคดีแล้วก็แบบส่งไปถามว่าเอ้ยอะไรยังไงก็เลยได้มา จากเพื่อน ส่วนอันนี้สั่งมาจากเว็บฮ่องกงชื่อมาดามคอสเพิ่งได้มาวันนี้เลย แต่ว่าเราจะมาพูดถึง Impala กันก่อน Impala เนี่ยตอนนี้ที่เรารู้ในไทยร้าน resale ไม่ใช่ร้าน resale เลยนะ ร้าน pre-order ก็จะประมาณราคาที่ถูกสุดที่เห็นนะประมาณ 6,500 จนถึงประมาณ 8,500 ราคาของ Impala เนี่ยขึ้นอยู่กับสี ซึ่งตัวเนี้ยเป็นสี Aqua มันจะเละเทะนะ เพราะว่าเราอะใช้มาสักพักแล้ว ตัวเนี้ย จริงๆแล้ว เราอะ ก็อย่างที่บอกว่ายืมเพื่อนมา แล้วพอเราลองเริ่มเล่นน่ะ คือมันแข็ง คือหมายถึงว่า ตัวข้อเท้าตัวอะไรอย่างเงี้ย หนังที่เขาทำอ่ะมันเป็นวีแกนใช่ปะ คือมันจะค่อนข้างแบบไม่ flexible แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้างในก็คือนุ่มนิ่มมาก สิ่งที่ Impala มีนะคะมาให้ก็คือว่ามี toe stop toe stop เป็นแบบ bolt คือเป็นแบบมีน็อตอยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นล้อไซส์ 58 ความแข็งรู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะแบบรู้สึกจะ 82 A ซึ่งก็คือมันเป็นไฮบริด เป็นล้อไฮบริด ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้ง indoor และ outdoor แต่เราอะลองเล่น outdoor แล้วสำหรับเราเราเป็นคน balance ไม่เก่งอะไรเงี้ยเราว่ามันค่อนข้างยาก อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่านางไม่ได้มี toe guard มาให้ จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องใส่ toe guard คือกันข้างหน้ากระแทก แต่ว่า Ub-ib ก็คือล้มไปเละเทะระนาวเรียบร้อยข้างหน้ามันก็เลยจะแบบเลอะๆเทอะๆนิดนึงนะคะ โอเค มาต่อกัน ตัว plate ของ Impala จะเป็นอลูมิเนียมเป็น plate เหล็กนะ แล้วก็ ตัวหนังของรองเท้าเป็นที่เมื่อกี้บอกไปเป็นวีแกนนะคะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะเพราะเนื่องจากว่า ตัว truck อะมันเป็นอลูมิเนียม แต่ว่าอาจจะแข็งแรงแล้วก็ราคาน่ารัก คือมันเหมาะสำหรับแบบ beginner ที่เริ่มต้นว่าแบบเฮ้ยอยากลองเล่นก่อนดีไหมนะ แล้วก็สีสันมันน่ารักมาก คือสีมันมีให้เลือกเยอะมากๆเหมาะสำหรับว่าถ้าใครลองเล่นครั้งแรกแล้วก็แบบอยากซื้อมา test ดูก่อนว่าตัวเองชอบหรือเปล่า อันเนี้ยเราว่ามันก็โอเค เพราะว่าราคามันโอเคกับคุณภาพที่คุณได้ แต่พอเราลองเล่นแล้วอะเราก็รู้สึกว่ามันแบบ กอกแก๊กแก๊กนิดนึงคือเราว่าเราอาจจะแบบเพราะว่าเราเล่นไม่เก่งแล้วก็อีกอย่างในถนนเมืองไทยเราเล่นนอกบ้านเราเล่นถนนแบบลาดยางนี่แหละหน้าหมู่บ้านอะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้าง ตะกุกตะกักมันก็จะมีแบบ crack บนถนนมีอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้เรารู้สึกทุกสิ่งอย่างเลยคือสั่นมาถึงฟันถึงหน้าเลยแหละว่าง่ายๆคือเจอหินดิฉันก็คือหน้าคว่ำไปค่ะ สังเกตจากหน้ารองเท้าได้ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ จริงๆแล้วถ้าเป็นตัวสตาร์ทอัพอะเราว่ามันก็โอเค แต่ถ้า ใครมีทุนทรัพย์ แล้ว รู้สึกว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียวไปเลยยาวๆ เราขอแนะนำตัวต่อไป ซึ่งเราดีใจมาก ที่เราหามาได้และสั่งมาได้ นั่นก็คือ Moxi Lolly สีแดงนี้ โอเค จะเห็นไหมว่ามันใหม่มาก เพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้ แล้วก็ลองเล่นไปแป๊บเดียวแหละในบ้าน จะมาเล่า ก็คือว่า เจ้าตัว Moxi Lolly เนี่ยมันเป็นรุ่นเป็นแบบ mid range เนาะ คือตัว Moxi อ่ะเขาก็จะมีตัวที่เป็น Bunny Beach คล้ายๆกับตัว Impala นี่แหละ จะเป็นตัวถูกลงมากว่า แต่ว่าเราก็มี Impala แล้ว เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวนั้นมั้ง ก็เลยมาข้าม step มาเป็นเจ้านี่ เจ้านี่เราซื้อออนไลน์เองผ่านเว็บฮ่องกงชื่อมาดามคอสมันประมาณจริงๆมัน 2,000 กว่าเหรียญฮ่องกง แล้วก็ค่าส่งอีกประมาณ 277 ฮ่องกงดอลลาร์ รวมๆกันแล้วเนี่ยรองเท้าอ่ะมันประมาณ 13,000 บาท แล้วก็โดนภาษีไปอีก 800 ก็ประมาณ 13,800 บาทนะคะ คู่นี้ แต่มันก็จะมีร้าน pre-order ในไทย ซึ่งเราเห็นในราคาก็จะประมาณสัก 18,000 19,000 up อะไรเงี้ยเขาก็ต้องบวกบวกไปเนาะ ถ้าใครมีบัตรเครดิตสามารถซื้อเองได้เราก็แนะนำว่าซื้อออนไลน์ไปเถอะกดออนไลน์พยายาม search หา สิ่งที่นางต่างกันก็คือว่าตัว Moxi Lolly เนี่ย นางจะเป็น plate ไนลอนไนลอนพลาสติก ก็คือจะแข็งแรงนะ ไม่ใช่ไม่แข็งแรง แต่น้ำหนักจะเบากว่าตัวที่เป็น Impala นะคะ แล้วก็ล้อเนี่ย Moxi Gummy ล้อมาเป็น ไซส์ 65 mm ก็คือจะใหญ่กว่าเราจะมาเทียบเลยดีกว่า จะใหญ่กว่าเนี่ยสังเกตได้เลยชัดเจนเลยว่าจะใหญ่กว่าตัว Impala ค่อนข้างเยอะ เพราะ Impala จะแค่ เดี๋ยวนะ 58 มิลลิเมตร แต่ Moxi เนี่ยปาไป 65 แล้วก็ ตัว Moxi เนี่ย durometer มาหรือความแข็งของหน้าเนี่ยนะคะ ก็คือ 78A ก็คือจะนุ่มกว่าของตัว Impala ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยเขาแนะนำเลยว่าจะเป็นตัวที่ควรจะเหมาะไปเล่นข้างนอกหรือว่าเป็น outdoor เราอะแนะนำมากสำหรับเมืองไทย เพราะว่า ถนนบ้านเราแล้วเรามั่นใจว่าทุกคนเล่นอยู่ที่บ้านนอกบ้านและในซอยบ้านเนี่ย คือยังไงพื้นมันคือแบบรู้ๆกันอยู่อะพื้นเรามันไม่ค่อยดีอะแล้วมันมีหินมีกรวดมีรอยแตกมีอะไรต่างๆ มันไม่เท่ากันอะ ล้ออันเนี้ยเหมาะมากๆ ส่วนตัวหนังเนี่ยค่ะ upper ของตัว Moxi Lolly เนี่ยจะเป็นหนัง suede หรือหนังกลับ ซึ่ง เขาจะนิ่มกว่าตัว Impala ตัว Impala จะ support ดีสำหรับถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ากลัวกังวลเรื่องข้อเท้าว่ากลัวจะแบบอาจจะพลิกหรือจะล้มหรืออะไรเงี้ย ตัว Moxi เอ้ยไม่ใช่ขอโทษตัว Impala จะเกาะข้อเท้าได้ดีมาก แต่ส่วนตัว Moxi เนี่ยจะ agile มาก คือจะเขาเรียกอะไรดีอะจะ ปรับไปพร้อมกับข้อเท้าของคุณ แต่มันก็ยังคงแบบว่าความแข็งแรงในการห่อหุ้มนะ เพราะมันขึ้นมาเป็น high top อะเนาะ มันก็ห่อข้อเท้าเราได้ดีอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะแบบ เขาเรียกอะไรนะ ขยับสะดวกมากกว่า แล้วก็รู้สึกสบายเท้ากว่าในการใส่ ส่วน toe stop ของตัว Moxi เนี่ยเขาเรียกเป็น adjustable toe stop นะคะ ก็คือว่ามันสามารถปรับได้เนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดว่าของ Impala เนี่ย นางจะเป็น bolt stop ก็คือว่าเขาปรับขึ้นลงไม่ได้ ก็คือถ้าจะเปลี่ยน you ก็ต้องถอดสกรูเนี้ยออก แล้วก็ใส่กลับเข้าไป นะ แต่อันนี้คือเราสามารถปรับให้สั้นหรือยาวได้ การปรับให้สั้นหรือยาวได้มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าถ้าบางคนอยากเป็นสาย dance สายเต้นอะไรเงี้ย ก็สามารถปรับให้มันสั้นลง มันก็จะสามารถทำให้คุณ เต้นได้สะดวกคล่องแคล่วว่องไวในการ เขาเรียกนะ ในการเล่นท่าต่างๆ แต่สำหรับ beginner อย่างอิฟอย่างเงี้ย อิฟก็จะปรับให้มันยาว เพราะว่ามันก็ทำให้เราแบบใกล้พื้นมากขึ้นนะเวลาเราเบรกหรือเวลาอะไรเงี้ยที่เรายังไม่เก่งอ่ะ มันก็จะช่วยให้เราแบบ เอ้ย นึกออกไหมคือเบรกได้ทันทีอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นยางที่ค่อนข้างแบบแข็งแรง แต่ยังไม่ได้ อันนี้พูดตรงว่ายังไม่ได้ test นะ แต่ลองเล่นๆในบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ยเธอ คือมันรู้สึกได้เลยว่าแบบ ไม่อยากจะเลวแต่ว่ามันต่างกันจริงๆอะกับสองอันที่แบบ ราคามันต่างกันแล้วก็ตามนั้นเนาะคุณภาพมันก็มาตามราคา แต่สิ่งที่เราจะพูดก็คือว่าถ้า ใครอะแบบ ยังไม่แน่ใจ ว่าเฮ้ยลงทุนไปเป็นหมื่นมันจะคุ้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบแค่อยากจะลองเล่นๆก่อนอะเราก็อาจจะแนะนำ Impala เพราะว่ามันถูกกว่าแล้วก็ คุณภาพก็คือว่าถือว่าได้ตามราคาคือถือว่าค่อนข้างดีมาก เลยพอสมควรแล้วก็สีสันต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ branding แบบเขาน่ารักมากแล้วก็หาไม่ยากมากตอนนี้ก็คือสั่งได้เลยและแถมมีร้านที่แบบ pre-order ในไทยเยอะมาก แต่ถ้าใครมีทุนทรัพย์เยอะ แล้วคิดว่าเฮ้ยลงทุนไปเลยทีเดียวจบรู้เรื่อง อันนี้เลยจ้ะ ขอแนะนำ Moxi Lolly เพราะแบบตัวเดียวจบอยู่สีสันสวยงามคุณภาพได้น้ำหนักดีล้อมาดีคือแทบไม่ต้องโมไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยอะ ABEC Bearing 7 มั้งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดอันนี้รู้สึกจะ Bearing 5 คิดว่านะอันนี้ไม่แน่ไม่ชัวร์ ซึ่งก็คือแบบ คุณภาพมันได้ทั้งคู่แหละแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ถ้าถามว่าเราแนะนำตัวไหน เราก็พูดเลยว่าเราขอ อนุญาต <laughs> แนะนำเป็นMoxi Lolly ตัวนี้เลย แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ส่งมาถามจริงๆเพิ่งเริ่มเล่นแต่ว่าเป็นคนโรคจิตชอบแบบ อ่านศึกษาดูรีวิวว่าอะไรยังไงดี1 2 3 4แบบล้อควรจะใช้อะไร plate แบบไหน toe guard แบบไหนอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ส่ง message มาถามก็ได้เผื่อว่าเราช่วยตอบกันได้หรือถ้าเกิดใครมีความรู้อะไรอยากมาแชร์ก็บอกกันได้นะคะยังไงก็ไปก่อนนะจ๊ะวันนี้และเดี๋ยว เจอกัน we'll try to have like แบบ practice skating video ขำๆสนุกๆแล้วก็ ติดตามกันนะคะมาเล่นด้วยกันเถอะสายสาวๆจริงๆหนุ่มๆก็เล่นได้นะเราว่ามันเท่เหมือนกันนะแบบเจอ MV เมืองนอกแบบเยอะมากที่แบบผู้ชายเล่นแล้วแบบโคตรเจ๋ง Anyway, see you soon. Have fun skating.